คุณผู้ชมคุณฟังคะช่วงนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุเครนถล่ม
อืม
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าจริงๆวันนี้เราตั้งใจที่จะคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่สีคิ้ว
อืม ครับ
แต่กลายเป็นว่าวันนี้เราต้องถามรวบทั้งสองเหตุการณ์เลยนะคะเพราะว่ามันมีเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาที่พระรามสองแล้วก็ต้องใช้คำว่าอีกแล้วด้วยนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุย
อืมสดๆร้อนๆอืม พระรามสองอีกแล้ว อืม อืม
เกี่ยวกับมุมของกฎหมายความปลอดภัยกันสักหน่อยดีกว่าเพราะว่า
ครับ อือฮึ
อาจารย์ท่านนี้เนี่ยท่านก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวของ อี ไอ เอ แล้วก็ความปลอดภัยมานานเลยนะคะ
อืม ครับ
อ่ะเรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพดรสนธิคชวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะ
อืม อืม ครับ สวัสดีครับ ดรครับ
สวัสดีครับคุณอุ้มนังเหงาครับ
ครับผม
อาจารย์คะนี่คือมันคือจะใช้คำว่าอุบัติเหตุได้อยู่ไหมคะอาจารย์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองวันติดเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม มันมันเออมันเป็นยังไงอาจารย์ อือฮึ
โอ้เป็นเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยเลยนะก็คือ
อุบัติภัยเลยนะ อืมอืม
นะฮะ นะครับเพราะมีผู้เสียชีวิตเยอะเมื่อวานสามสิบสองใช่ไหมวันนี้
ใช่
ค่ะ
ใช่
สองคนนะโอ้โหแล้วมันเกิดติดกันอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
ผมมองว่าโอ้อย่างนี้ไม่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 ค่อยดีอะ
ใช่
ผมว่ามันหย่อนยานทั้งการตรวจสอบโดยเจ้าที่รัฐและก็หย่อนยานทั้งการก่อสร้างและการควบคุมงานนะนะครับ
อืม อืม อืม
ที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
นะ
ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเอ่ออาจารย์ติดตามในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆมานานอาจารย์ค่ะการที่มัน
อืม อืม
ครับ
มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้มันแสดงว่า
อืม มันยังไง
บทลงโทษในกฎหมายของไทยเนี่ยมันเบาเกินไปหรือเปล่าคะ
อืม หรือยังไง
ครับ
คือ
อือฮึ
อืม
คือจริงๆกฎหมายมีพร้อมนะผมผมยกตัวอย่างเช่นนะมีมีกฎหมายอยู่สองฉบับนะครับ
อืม อืม อะฮะ
ที่ที่ที่สามารถจัดการได้เนี่ย
ครับ
ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์
อา
ค่ะ
อา
อย่างนี้อย่างอย่างเงี้ยนะคือ
ก็ถือเป็นกฎหมายใหม่นะ อืม
ไม่มันมันเป็นระเบียบกระทรวงการคลังเนี่ยภายใต้พ
มันมีมา
อืม
รบการจัดซื้อจัดจ้างนะปีสองห้า
ค่ะ
อืม ๆ
หกศูนย์นะ
อืม
มันสามารถขึ้นบัญชีดำเนี่ยผู้
สองห้าหกศูนย์
แบล็กลิสต์
ผู้รับเหมาได้นะพวกนี้ขึ้นบัญชีดำคือว่าไม่ให้มาประมูลไม่ให้มาทำอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม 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 ๆ ๆ
ใช่ไหมก็คือในกรณีอะไรเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม
ละเลยความปลอดภัย
ครับ
ไม่มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสามารถจัดการได้นะครับและคนที่จัดการก็คือใครก็คือเอ่อก็คือกรมบัญชีกลางนะกระทรวงการคลังนะ
ครับ อืม อือฮึ
แต่แต่ที่ผ่านมาประเด็นก็คือว่าเวลามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาในหลายๆครั้งไม่ว่าจะสตงถล่มหรือว่าเกิดเกิดเตียงถล่มอะไรเงี้ยนะ
มีไหม? อืม แบล็กลิสต์ไหม มีอยู่จริงไหม? อืม
หลักการคือว่าเขาจะต้องให้ให้ใครนะก็คือว่าให้เจ้าของงานนะเช่นไหนรฟทหรือกรมทางหลวงหรือเจ้าของตึกใช่ไหม
ครับ อืม อืม ครับ
รายงานไปที่ไปรายงานไปที่กรมบัญชีกลางบอกว่าเนี่ยจะ
อืม อืม
ขอแบ็คลิสต์ขึ้นบัญชีดำไม่ให้มาประมูลอีกต่อไปเลยนะ
ครับ
แต่แปลกนะหลายๆครั้งไม่เคยมีการรายงานตรงนี้
นั่นไง
เนี่ย
อืม
ใช่ไหมไอ้ไอ้กรมบัญชีกลางก็บอกอ่ะเขาไม่บอกมาแล้วจะทำไงได้
อืม อืม
คือเจ้าของงานต้องแจ้งมาเนี่ย
อืม
แล้วและอีกคนนึงคือที่ต้องแจ้งก็คือใครคือ
อืม
คือคณะกรรมการความปลอดภัยนะก็คือพนักงานตรวจสอบความปลอดภัยของกระทรวงแรงงานเนี่ย
อืม ในกระทรวงแรงงาน
ไปตรวจหน้างานแล้วเนี่ยไหม
อือฮึ
เออความปลอดภัยไม่มีเลยประมาทเลินเล่อไม่ได้ทำถูกกฎหมายเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้แจ้งไปได้นะ
อืม หือ
แต่ที่ผ่านมาไม่มีการแจ้งไปฮะเขาก็เลยบอกเอ้ยอย่างนี้เขาจะแบ็คลิสต์ได้ยังไง
อ๋อ อ๋อกรมบัญชีกลางก็คือเป็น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 ตัวท้ายแล้วว่างั้นเนี่ยนะที่จะแบล็คลิสต์ต้องมีคนแจ้งมาว่างั้นเนี่ยนะอืม
ใช่ไหม ใช่ครับ เจ้าของงานต้องมีคนบอกความผิดว่าคุณมีความผิดอะไรใช่ไหม
อืมอืม
ทำไมต้องแบ็คลิสต์เนี่ยแต่ว่ากรมบัญชีกลางบอกไม่มีการแจ้งทั้งทั้งที่มีตั้งหลายเคสนะ
แล้วกัน
ที่มีใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็แล้วก็ไอ้เรื่องพรบเรื่องเรื่องไอ้กฎหมายที่จะไอ้ลดลดชั้นเนี่ยนะผู้รับเหมาเนี่ยที่ที่
อืม
อืม
ครับ
ที่ที่ทำผิดหลายครั้งเนี่ยนะ
สม ค่ะ
อืม
กลายว่าเพิ่งเมื่อวานนี้เพิ่งไปที่ราชกิจจาเพิ่งลงเมื่อวันที่สิบสามมกราคมหกเก้าไม่ย้อนหลัง
หืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยลดชั้นไม่ได้
<chuckles> อืม อืม
นะครับเนี่ยเนี่ยครับก็ก็เลยเลยมีปัญหาเนี่ยนะครับ
อืม โอ้
เนี่ย
อืม
ตอนตอนนี้มันมีกฎหมายฉบับนึงคือเขาเรียก
คือ
อ่าอ่า
กฎหมายเอ่อ เขาเรียกกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ
เป็นกฎกระทรวง อ่า
และดำเนินการด้านความปลอดภัยชีวนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวเรื่องเครื่องจักรเกี่ยวเรื่องเครนเรื่องหม้อน้ำนะสองห้าหกสี่เนี่ยนะ
อืม อ่านี่เครื่องจักร อ่า อ่า ครับ
ภายใต้พรบความปลอดภัยของกระทรวงแรงงาน
อืม
นะ
อืม
โดยโดยที่คนที่ดูแลคือใครกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะ
อืมอันนี้ของกระทรวงแรงงาน
เขาบังคับเลยบอกว่าเนี่ย บังคับเลยนายจ้างต้องทำอะไรบ้างเนี่ยคือคุณต้องตรวจสอบความปลอดภัยใช่ไหมก็คือทุกปีนะปีละครั้งแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ อืม อืม
maintenance ทุกสามเดือนใช่ไหมแล้วก็ต้องมีวิศวกรครูเอ่อเป็นคนเซ็นนะ
อ่า อืม อืม
แล้วก็ต้องมีการอบรมพนักงานสี่ประเภทนะผู้
อืม
ผู้บังคับปั้นจันผู้ให้สัญญาณผู้ยึดเกาะวัสดุผู้ควบคุมการใช้ปั้นจัน
นั่น อืม โอ้ อืม
อบรมตามหลักสูตรเลยต้องมี
มีระเบียบอยู่ว่างั้นอืม
นะ มีระเบียบอยู่ทุกอย่างคุณต้องใส่ชุดความปลอดภัยแล้วก็ต้องมีอะไร
อืม อืม
เขตเขาบอกว่าที่สำคัญคือจะต้องกำหนดเขตเขตความปลอดภัยนะเขตอันตรายนะเขตอันตราย
อ๋อ ครับ
ความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
คำถามคือว่าขณะที่สร้างอยู่ข้างบนนะนะ
อืม อืม
นะอยู่บนนะนะรถไฟวิ่งมาแล้วทำไมคุณไม่หยุดทำงาน
เออ เออนี่ไงคนก็ถามกันจังเลย
อืม อาจารย์ขออนุญาตแทรกอย่างนี้ว่าพอมันเป็นสองเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคืออันแรกเนี่ยคือเมื่อวานที่มันเป็นการก่อสร้างแล้วก็ข้างในเอ่อข้างล่างเนี่ยเป็นรถไฟวิ่ง
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าเคสของวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการก่อสร้างและข้างล่างก็เป็นรถยนต์วิ่ง
รถวิ่งใช่ครับ
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงทั้งสองเหตุการณ์นี้ควรที่จะหยุดเมื่อมีรถหรือการโดยสารอยู่ข้างล่าง
มันยังไง
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์
คือคือกฎหมายบอกว่าจะต้องจัดทำเส้นแสดงหรือเครื่องหมายเขตอันตรายใช่ไหมและไอ้เขตอันตรายเนี่ยนะคือว่าจะต้อง
อ่า
จะต้องไม่ให้มีใครอยู่อ่ะพูดง่าย
อืม
อืมอืม
นะใช่ไหมไม่งั้นมันจะเกิดความไม่ปลอดภัยได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เขาไปกำหนดเขตอันตรายยังไงก็ไม่รู้
อืม เอา
นะไปกำหนดหรือเปล่านะ
แบบนี้
ฮิโถ
แปลว่าเท่าที่คุยมาเนี่ยอาจารย์บอกว่ากฎหมายมี
อืม อืม
มันมีมาตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์และไอ้ที่ประกาศใช้หรืออะไรใดๆต่างๆนานาแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าไอ้ที่เพิ่งจะ
อืม อ่า
active เมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยในรายละเอียดว่ากันคราวนี้ในเมื่อถ้ามันมีกฎหมายแล้วอาจารย์
อ่า อ่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับการที่เราทำได้เพียงแค่ออกมาให้ข้อมูลในช่วงระยะเวลาที่พอเกิดเหตุแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเฟดหายไปพอมันเกิดเหตุใหม่อ้าวกฎหมายนี้มันมีนี่นะเอาสมุดพกล่ะไปไหนล่ะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
อืม <chuckles> เออ
นี่ไง
เออ
นี่ไงก็ความหย่อนยานของการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมก็คือทั้งก่อสร้างเลยหย่อนยานหมดเลยประเด็นประเด็นก็คือว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะมันก็จะต้องมีการตรวจสอบใช่ไหมมีการตรวจสอบ
ครับ อ่า
สอบสวนนะว่ามันเกิดเพราะอะไรยังไงเอ๊ะใครตรวจสอบอะเจ้าที่รัฐตรวจสอบเองอะ
อืม
ไอ้คนตรวจสอบนี่กลายว่าอย่างรฟทเป็นคนตั้งกรรมการมาตรวจสอบ
อืม อืม
ใช่ไหมหรืออย่างกรมทางหลวงตั้งกรรมการตรวจสอบตรวจไปตรวจมาบอกไม่มีอะไรผู้รับเหมาผิดจบแค่นั้นเอง
อืม ครับ อืม
จริงๆในต่างประเทศก็ต้องมีให้มีผู้ตรวจสอบอิสระเนี่ยเข้ามาสอบสวนแทน
อ๋อ
ใช่ไหมไม่ใช่หน่วยงานรัฐไปสอบกันเองนะเมื่อเกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยนะ
อืม ครับ
นะครับและขณะที่ทำงานอยู่เนี่ยนะเจ้าของโครงการต้องไปจ้างผู้ตรวจสอบเอกชนเข้ามา
อืม
audit การทำงานผู้ก่อสร้างและผู้ควบคุมงานเป็นระยะระยะใช่ไหม
ภายนอกอือฮึ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไปใช้ consult ว่ากันเองอ่ะเหมือนเหมือนอย่างอย่างเงี้ยนะผู้ควบคุมงานก็เป็นบริษัทอะไรไชน่าเรลเวย์
อ่า
นะไอ้คนก่อสร้างก็คือเป็นบริษัทเอ่อบริษัทไทยก็จริงเนี่ยแล้วบางที่ก็เป็นบริษัทจีนไม่รู้ไปจับพ่วงต่อเป็นจีนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
อือฮึ อืม อืม
อืมโอ้โหอันนี้
เออ
ใช่ไหม
อาจารย์จริงๆแล้วอ่ะอันนี้อายไปถึงต่างประเทศเนาะเพราะว่าสื่อต่างชาติเขาก็พาดหัวว่าโอ้มันเป็นเรื่องปกติของไทยนะ
โอ้ยตายแล้ว อืม อืม โอ้เรื่องใหญ่นะ อืม
ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
โอ้
กลายเป็นเรื่อง
น่า
โอ้น่า
ให้เขา
ชาเหมือนกัน
กลัวมาก
พูดคุยว่า
เนาะอาจารย์
นะ
เราได้อืม
ผู้รับเหมาไทยไม่ต้องไปหากินเมืองนอกเลยฮะจบแล้วนะครับไม่มีใครเอาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
คือคือ
อืม
อาจารย์คือถ้าเกิดเป็นต่างประเทศนะคะอาจารย์คะ
อืม
เครนล้มหนึ่งครั้งเนี่ยโหแทบจะเรียกว่าบริษัทเขานี่แทบจะล้มละลายเลย
ใหญ่โตนะ น่าแทบเจ๊งแหละอืม
แต่ แต่พอมาเป็นในประเทศไทยอาจารย์
อืม
บริษัทเดิมเขาก็ยังสามารถรับงานใหม่ได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นแบบเนี้ย
<chuckles> อืม
นี่นี่นี่ไงนี่ไงมันมันประหลาดไงแล้วก็แล้วก็บ้านเราตลกนะคือว่าพอรับงานก่อสร้างแล้วเป็นไงดันมีสัญญาเช่าช่วงไปไปเรื่อยๆใช่ไหม subcontractor ไม่รู้จ้างใครมาสุดท้ายเหลือไม่กี่ตังค์
อืม อืม อ่า นี่ไง ใช่ ซับ อ่า อ่า
นะ
มี subcontract ไปเรื่อยเลยว่างั้นเลยนะ
ไอ้อย่างเงี้ย เออใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าผมเสนอต้องเปิดเผยรายละเอียดสัญญาการก่อสร้างรายละเอียดการจ้างผู้รับเหมาและการเหมาช่วง
อืม ครับ
ให้สาธารณชนทราบ
อืม
คุณคุณเหมาไปกี่ช่วง
อืม
ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันมันมันต้องเปิดเผยหน่อยนะไม่ไม่งั้นเนี่ยก็คือเป็นอึมครึมอยู่กันตรงนั้นแหละครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดเรามาถอด square root กันอีกสักครั้ง <laughs> จะไม่ใช้คำว่าถอดบทเรียนอาจารย์คือเรามีกฎหมายกฎหมาย
<chuckles> โอ้ย เออ
อืม
เท่าที่อาจารย์เห็นผ่านตามาเนี่ยค่ะมันยังไม่รุนแรงพอหรือว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ถูกเอามาใช้จริงๆจังๆต่างหากล่ะ
เออ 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 มันมันผิดที่กฎหมายไหมอือหือ
คือ คือคือมันมันเออกฎหมายมีครบนะแต่ว่าเราไม่ได้เราหย่อนยานการบังคับใช้กฎหมายแล้วเราไม่ไม่ลงโทษไงนะ
อ๋อ อืม
อืม
คือคือคือเขาบอกเลยบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ maintenance หรือไปรายงานเท็จเนี่ยใช่ไหมคือคือเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ออกไปตรวจใช่ไหมตรวจไม่ไหวไม่มีคนใช่ไหมแต่คุณก็ต้องทำรายงานเลยนะเขาบอกถ้ารายงานเท็จอย่างเงี้ยนะ
อืม คุณต้องโดน อืม น่ะอ่า อ๋อ
จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ให้มีการขึ้นบัญชีดำให้อะไรทั้งหลายด้วยรวมทั้งเป็นไงถ้ามีคนตายเนี่ยนะเจ้าของงานเนี่ยจะต้องจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินแปดแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืมอืม อืม
มันมันก็มีอยู่ตรงเนี้ยนะขัดขวางเจ้าหน้าที่นะจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับสองแสนบาท
อืม อืม มันก็มีนะอืม
คือ มันมันก็มีอยู่ใช่ไหมแล้วก็
อืม
สุดท้ายคือแบ็คลิสต์นะขึ้นขึ้นบัญชีดำเนี่ย
อืม มันก็มีอืม
มันมีหมดนะแต่ไม่มีใครทำอะไรฮะ
อาจารย์มันมีรายละเอียดอยู่นิดนึงมันมีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
เออ อืม
คือหลายๆคนอันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะแค่เคสนี้นะคะอาจารย์ค่ะว่าผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของตัวเลขว่าเดี๋ยวยอมเสียค่าปรับก็ได้กับการที่จะต้องไปเสียเงินหรือว่ายอมทุ่มทุ่มเทในการ
อืม
safety อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมมันอย่างนั้นไหม
ครับ
ตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะ
อือฮึ
จริงๆถ้าบังคับใช้กฎหมายถึงก็ติดคุกนะ
ใช่ไหม
นะครับติดคุกปีหนึ่งฮะอย่างต่ำหนึ่งปีนะฮะนะครับ
อืม มันเป็นอาญานะ อืม
อ่ามันเป็นอาญานะฮะแล้วก็ใช่ไหมแต่ว่าเราอย่างอย่างที่ผมเรียนคือว่าเราก็หย่อนยานด้วยก็คือหน่วยราชการ
อืมอืม
หนึ่งก็คือเจ้าพนักงานความปลอดภัยเนี่ยนะตรวจตรวจงานเนี่ยไม่เคยออกไปตรวจหน้างานเลย
นี่อืมอืม
นะไปรอแต่เขาส่งรายงานมาให้ซึ่งรายงานก็คือเจ้าของงานทำเองทุกอย่างโอเคหมดไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่วันนี้เป็นไงรัฐมนตรี
อืม อืม อืม
ตีนุชเนี่ยประกาศแล้วบอกเนี่ยเจ้าที่กระทรวงงานออกไปตรวจให้หมดทั้งประเทศ
อืม อืม
เพื่อให้เกิดการป้องกันอะไรเงี้ยนะเพิ่งมาบอกวันนี้
อืมอืม ได้ได้ผลไหม
ที่ผ่านมาไม่เคยตรวจเลยครับ
ที่ผ่านมาเคยมีใครได้รับโทษที่กฎหมาย
เจ้า
อืม
วางไว้บ้างไหมคะอาจารย์คะเกี่ยวกับเทือกๆอย่าง
มีไหมมีไหมอาจารย์
ไม่มีอ่ะไม่มีครับไม่มีของกระทรวงแรงงานไม่มีเลยแล้วแบ็คลิสต์
เงี้ยอาจารย์ไม่มีเลยเหรอะคะ
อือฮึ
ก็ไม่มีความจริงซึ่ง
ที่
โอ้
ประมูลงานใหม่ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
<coughs> ที่ที่
ไม่เคยทำอะไร
ทีนี้ในสิ่งที่อาจารย์พูดมาว่า เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าหน่วยงานตรวจสอบกันไม่เอง หรือ หรือมีคนน้อย หรือจะหย่อนยานอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรามาเอา เขาเรียกว่าเป็นองค์กรกลมๆมาอันหนึ่งที่เป็นบุคคลภายนอกเลยเนี่ย มัน มัน มันพอได้ไหมอาจารย์ อืม
มันสามารถทำได้คือว่าสมมติเออสมมติเอ่อการรถไฟจ้างจ้างจ้างบริษัทต่างๆมามาก่อสร้างใช่ไหม
อ่า อ่า
การรถไฟเนี่ยก็คือสามารถไปจ้างหน่วยงานอิสระเนี่ย
อืม
ผู้ตรวจสอบเอกชนเนี่ยมา audit เนี่ยนะมา
อืม
audit เป็นระยะระยะเลยว่าที่เขาทำกันเนี่ยจริงหรือไม่จริงถูกหรือไม่ถูกใช่ไหมเราสามารถทำตรงนั้นได้แต่จริงๆแล้วคือว่าการรถไฟหรือว่าเจ้าของงานเขาต้องมีคณะกรรมการตรวจรับใช่ไหมแต่ไอ้กรรมการตรวจรับก็ไปเชื่อ
อ๋อ อ่า อืมอืม อืม ใช่
consult
อืม
นะของผู้รับเหมา
อืม
เพราะว่ายังไงเขาเรียกมีผู้ควบคุมผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ผู้ควบคุมผู้รับเหมาก็ไปคุมผู้รับเหมาบางทีพวกเดียวกันด้วยซ้ำไปผู้ควบคุมบอกทุกอย่างดีหมด
โถ อืม
กรรมการตรวจรับเปอร์เซ็นต์เลยตรวจรับ
อือหือ
นะตรวจไปตรวจมาตึกสตงถล่มอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม โถ
อืม
แต่แต่ถ้าเราไม่เชื่อเราไม่ไว้ใจเราก็ไปจ้างผู้ตรวจสอบอีกคนมา audit มาตรวจสอบเป็นระยะระยะ
อืม
อืม
ต่างประเทศทำอย่างนี้หมดนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ต่างประเทศเขาทำอย่างนี้หมดเลยนะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
อาจารย์คะถ้าให้อาจารย์ช่วยกรุณาฉายภาพให้เห็นว่าถ้าวันนี้มีการลงโทษจริงจังละ
อืม อืม
เพราะว่าหลายๆภาคส่วนพูดมาซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ดูจะมีแรงกระเพื่อมที่มากพอละวันนี้ถ้าเกิดไล่เรียงมาเนี่ยหน่วยงานไหนที่จะต้องรับผิดชอบในมุมไหนบ้างเหรอคะอาจารย์
อืม อืม
ก็คือแน่นอนก็คือว่าเจ้าของงานเนี่ยนะก็ต้องรับผิดชอบแน่นอนเพราะเป็นเพราะเป็นคณะกรรมการตรวจรับตรวจการจ้างเป็นคนจ้างงาน
ตรวจรับการ
คือ
ใช่ไหม
จ้างอืม
นะเพราะฉะนั้นก็อ่า
อิตาเลียน
อืม
แล้วก็แล้วก็บริษัทผู้รับเหมา อย่างผู้รับเหมาก็ตอนนี้ก็มีใช่ไหมที่มีก็อย่างที่เรียนนะอิตาเลียนไทยใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
นะคือสามารถแบ็คลิสต์ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าหากว่าการรถไฟหรือว่ากรมทางหลวงแจ้งไปที่กรมบัญชีกลางบอกว่าขอขึ้นบัญชีดำไม่ให้มาประมูลอีกแล้วเพราะเกิดอุบัติเหตุเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยนะไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
อย่างเงี้ยสามารถทำได้ใช่
อืม
ค่ะ
ไหมแล้วก็ต้องลงโทษใช้ผู้ควบคุมงานนะที่เขาจ้างมาคุมงานคุณคุมภาษาอะไร
อืม อืม
China
ทำไม
เออ
Railway
พังพินาศหมดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
บริษัทคุมงานก็ต้องไปดูของใครก็ผมไปดูก็เป็นของเออไชน่าเรลเวย์
ค่ะ
ของโปรเจกต์ทั้งหมดนะ
อืม อือฮึ
เนี่ยเนี่ยนะครับก็ก็ก็อย่างเงี้ยมันสามารถทำอะไรได้แต่ว่าเราเราไม่ทำที่ผ่านมาเราหย่อนยาน
เออ นะ
นะ
แล้วแล้วอาจารย์คะกฎหมายที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์แตะๆมาเนี่ยมันมีทั้งตัวที่เพิ่งจะเสร็จ
อืม
active ไปเมื่อวานกับอีกอันที่มันมีมาก่อนหน้านี้มันมีความแตกต่างกันยังไงล่ะคะอาจารย์
อืมอืม อืมแต่ปีหกศูนย์ อืมฮึอืม
คือคืออย่างนี้ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยและบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ยนะปีสองห้าศูนย์เนี่ยมันสามารถแบ็คลิสต์
อืม อืม ได้ครับ
ผู้รับเหมาผู้ควบคุมงานได้แต่ว่าเจ้าของงานจะต้องแจ้งไปที่เขา
อืม แจ้ง อ๋อ
แจ้งไปว่าเนี่ยมันผิดยังไงแล้วบอกเลิกสัญญาจะต้องทำไงแจ้งไปกรมบัญชีกลางเขาแบ็คลิสต์เลยบอกคุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะครับอันนั้นคืออันนั้นคือแบ็คลิสต์คือไม่ให้มาประมูลงานอีกต่อไป
อ่า อืม อืม ไม่ให้มาประมูล งานใหม่
อ่า
อืม
แต่ตอนนี้ถ้ามันมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่ามันมีผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ยเขาบอกให้ลดชั้นลงมา
อืม
อ
อ่า
จากเกรดสี่ลงมาเกรดสามเกรดสองเนี่ยไอ้
า
อืม
กฎหมายตัวนี้ไม่มีนะมันก็ต้อง
อ๋อ
อืม
เป็นระเบียบของกระทรวงการคลัง
อืม
กระทรวงการคลังเนี่ยนะเพิ่งไปลงราชกิจจาเมื่อวานนี้เอง
อ่า
สิบสามมกราคมหกเก้า
โถ
ที่ที่จะลดชั้นผู้รับเหมานะ
อืม
นะ
อืม
ตอนนี้ไม่ย้อนหลังเลยฮะใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องว่าต่อไปอันนี้คือลดชั้น
กฎหมายไม่มีผลย้อนหลังว่างั้นอืม
อ้าว
ใช่อ่ะของคุณร้อยล้านของคุณต่ำกว่าร้อยล้านนะถ้าเกินร้อยล้านห้ามมาประมูลนะอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกลดชั้นนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้
นะครับ
อืม
ที่มันจะมีมีผลกับตัวกฎกระทรวง
ไม่มีผล หรือมี อืม
ใช่ไหมคะเพราะเมื่อวานเพิ่งจะมีผลไป
อ่า ครับ อ่า
อืมอืม
ใช่ครับวันนี้ก็ใช้ได้แล้วเพิ่งใช้วันนี้ของพระรามสอง
อ๋อฉลองเลย
เนี่ยพระรามสองเนี่ยลดชั้นลดชั้นนะนะหรือจะแบ็คลิสต์ก็ได้นะแบ็คลิสต์มันมีกฎหมายอยู่แล้วแต่ต้องกรมทางหลวงต้องแจ้งไปว่าขอแบ็คลิสต์บริษัทนี้ก็ว่าไปนะ
ปัญหาคือกรมทางหลวงจะส่ง
ค่ะ
อ่า
จะส่งไปให้กระทรวงการคลังไหมอืม
ใช่ ใช่ขณะเดียวกันนะไอ้คนคนที่สามารถที่ส่งไปที่กระทรวงการคลังได้คือใครเจ้าพนักงานความปลอดภัยไงพนักงานตรวจสอบความปลอดภัยกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานไง
อ๋อ ทำได้เลยว่างั้น
คุณไปตรวจหน้างานแล้วเนี่ยใช่ไหมโอ้มันไม่ปลอดภัยเลยมีปัญหาเนี่ยบริษัทเนี่ยแย่จะมาเตือนหลายรอบแล้วเนี่ยอย่างนี้แจ้งเลยแบ็คลิสต์ได้
อืม อ๋อมันมีสองช่องทางว่างั้นไม่ได้แค่ช่องทางเดียวนะอืม
นะ ใช่ครับตอนนี้พนักงานตรวจสอบความปลอดภัยเนี่ยผมถามว่าคือเคยออกไปตรวจหน้างานไหม
อืม <laughs> เออนี่ไง
หรือหรือหรือไปดูแต่เอกสารที่เขาส่งมา
เออ
คุณถึงก็ไม่เคยรู้อะไรเลยไม่เคยออกไปดูเลยใช่ไหมผมก็เลยเรียกร้องว่ากระทรวงแรงงานคุณต้องส่งคนไปตรวจ
เออ เออ ใช่
นะไปตรวจให้หมดไอ้พวกก่อสร้าง
อือหือ อืม อืมโอ้ตายแล้วทำไมมันถึงมาคาราคาซังกันอย่างนี้แล้วคนก็
ต้องไปออกกฎหมายใหม่กฎหมายมีอยู่แล้วแต่คุณไม่บังคับใช้
อืม ไม่บังคับใช้นะฮะ
อืม
อ่า
อืม
จริงๆแล้วนี่มันไปมีผลกับที่เราไปร่วมทุนกับต่างประเทศด้วยไหมคะอาจารย์พอถึงเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะเพราะว่ามันก็จะมีชื่อของประเทศเขาเข้ามา
อืม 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 อืม
เกี่ยวข้องด้วยค่ะอาจารย์
โน่นนี่นั่น
วันนี้เนี่ยนะก็คือลงข่าวไปทั่วโลกแล้วนะประเทศจีนบอกเลยว่าจีนไม่เกี่ยวผู้รับเหมาคือบริษัทไทยเมื่อวานนี้บอก
มีผลไหม อืม <laughs>
ชัดเจน
เออก็
จีนแถลงเลยใช่ไหม
เขาเร็วด้วยนะเขาเร็วปุ๊บเราแซงหน้าเราอีกนะอืม
อ่า อ่าอ่าอ่าเขาเขาเขาว่าอย่างนั้นเลยเพราะว่าผู้รับเหมาคือไทยไทยเจ้าเดียวใช่ไหมแต่จริงๆผู้ควบคุมงานคือเขาแหละใช่ไหมคือเขาแต่เขาไม่พูดถึงใช่ไหม
อืม เออ อ๋อ ไม่พูดเอาก็ต้องพูดดีเข้าตัวดีครับอาจารย์เออ
เออ ใช่ไหมเออ
เออ
ตอนนี้พอเราไปลงทุนที่อื่นเราจะไปทำที่อินโดนีเซียไปสปปลาวอะไรต่างๆเอออย่างนี้จบแล้วข่าวลงไปทั่วโลก
เสียเลย เออ โอ้ย
นะครับ
อืม
ตายแล้วอือ
นะ จบเลยตอนนี้คือเขาก็มองว่าเอ๊ะวิศวกรรมวิศวกรของเราเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมก่อสร้างได้ความปลอดภัยได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
แน่ๆอย่างเงี้ยมันมันมันเสียชื่อไงแล้วมันไม่
อืม
อืม
ได้เกิดไม่เกิดแค่ครั้งเดียวนะเกิดตั้งแต่ที่ไหนฮะตั้งแต่นู่นนะเออไร่กระบังใช่ไหมถนน
อ่า
ค่ะ
ไล่กระบังถล่มต่อมาก็พระรามสองต่อมาก็ก็มีตึกสตงต่อมาก็หลุมยุบนะหลุมยุบหน้าวชิระแล้ววันนี้แล้วก็แล้วก็เครนถล่มที่โคราชแล้ววันนี้พระรามสองอีกรอบหนึ่ง
อ่า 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 กรณีใหญ่ๆ อืม ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่า
โอ้ ในรอบสองปีกี่ครั้ง
ไม่ใช่ว่าสิบปียี่สิบปีเกิดครั้งหนึ่งนะฮะปีหนึ่งมันหลายครั้งอะนะฮะอาจารย์อืม
ครับ ใช่ครับแล้วสิ่งที่แปลกคืออะไรฮะโครงการของรัฐทั้งนั้น
โอ้ ฮะ โอ้
เมกะโปรเจกต์ของรัฐทั้งนั้นนะ
ร่องรอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่เป็นโครงการของเอกชนไม่ใช่สร้างตึกของนางเหงาไม่ใช่สร้างตึกของอาจารย์นะแต่ว่ามันเป็นโครงการของรัฐทั้งนั้นเลยนะที่เห็นเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
อาจารย์ค่ะวันนี้ได้ได้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยท่านก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการเชิญผู้รับเหมามาแล้วก็จะมีการ
อืม
checklist กันใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ย
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดจะ checklist จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์อาจารย์พอจะมีข้อแนะนำไหมคะว่าในมุมของอาจารย์อาจารย์คิดว่าควรจะ
เออ
checklist เรื่องอะไรบ้างถ้าจะตั้ง
เออ
set zero กันอีกสักทีหนึ่งเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม
คือคือมันมีกฎหมายความปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมว่าเรื่องการใช้เครนใช้เครื่องจักรหรือปั้นจันหรือท่อน้ำเลย
อืม อ่าอ่ามาตรฐาน
อย่างเงี้ยนะไล่ไล่มาเลยทีละข้อเนี่ยได้ทำหรือเปล่า
อืม
กฎหมายความ
นะครับ
อ่า
ปลอดภัยนั้นเอาให้ครบก่อน
อ่า เอาให้ครบก่อนจะทำครบไหมใช่ไหม
<laughs> กฎหมายที่มีเอาให้ครบก่อนว่างั้นอืม
เออไอ้พวกที่ไปขับเครนได้ผ่านการอบรมหรือเปล่าเนี่ยเขาต้องมีหลักสูตรนะต้องอบรมนะใช่ไหมคุณได้มีวิศวกรตรวจความปลอดภัยไหมใช่ไหม
อ่า อืมอืม อืมอืม
มีเขตอันตรายไหมใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เอ่อที่สำคัญก็คือว่าเอ่อเรื่องเรื่องเขตอันตรายแล้วก็ต้องมีเอกสารตรวจสอบโดยวิทยากรเซ็นส่งมาหรือไม่อะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ อืม
คือคือเอาแค่นี้นะคือเอกสารครบไหมแค่แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ
อืม
นะ
อืม
แล้วแล้วก็ต้องให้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 กระทรวงกระทรวงแรงงานกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานไปบอกเลยว่า
อืม อืม
ใครผิดไม่ผิดนะนะนะก็ก็ต้องไปบอกตรงนั้นด้วยและที่สำคัญก็คือที่สำคัญก็คือพอ
อืม
checklist เรียบร้อยแล้วก็คือว่าต้องดูว่า มีเกิดอุบัติเหตุไปกี่ครั้งรุนแรงแค่ไหนในในแต่ละรับเหมาเนี่ยที่ที่รับจ้าง
อืม ครับ
รัฐทำอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
อืม
อาจารย์ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์ติดตามเรื่องราวนี้มาจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะ
อืม
เมื่อเช้าพอได้รับข่าวแล้วอาจารย์มีความ ความกังวลอะไรมากที่สุดคะที่มันเกิดขึ้นมาในในในใจอาจารย์นะคะ
อืม ในบ้านเมืองเราเนี่ยอืม
คือคือคือสิ่งที่ผมกังวลคือหนึ่งก็คือว่ามันจะเกิดอีกหรือไม่นะครับ
เออ
นะเพราะเพราะมันมีมันมีสร้างคร่อมถนนฟลายโอเวอร์เยอะแยะเลยทั่วประเทศ
ใช่ใช่อืม
นะเยอะแยะเนี่ยแล้วก็แล้วก็ทางด่วนทั้งหลายพวกนี้นะก็มีการก่อสร้างอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นหนึ่งควรจะเกิดเหตุอีกประเด็นต่อมาคือว่า ความน่าเชื่อถือของผู้รับเหมาไทยเนี่ยมันไม่ได้รับความเชื่อถืออีกแล้ว
อีกแล้วอืม
อย่างเงี้ยนะมันป่นปี้มาเรียบร้อยแล้วอีกอันก็คือที่สำคัญคือความไว้วางของประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะกล้าเหรอ ขับรถไปพระรามสองแล้วก่อสร้างอยู่บนหัวใครจะกล้าผ่าน
ใช่
โอ้แล้วมันมีผลด้วยนะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างตอนนี้คนเขาก็คุยกันเลยว่าไม่ไปแล้วเส้นนั้นน่ะเปลี่ยนไปเที่ยว
ใช่ อืม
ครับ
อีกที่นึงดีกว่าอย่างนี้เลยนะอาจารย์
เป็นมหันตภัยไปแล้วอะว่างั้นนะนะ
อ่าใช่ฮะ
อืม
เนี่ยนะคือน่ากลัวขับรถไปมีสิทธิ์ตายได้นั่งรถไฟอยู่ดีจะไปเรียนหนังสือจะไปเชียร์บอลตาย นะ
อืม โอ้ตายแล้ว <chuckles>
เนี่ยนั่นดูเนี่ย เนี่ยแสดงประเทศไทยตายง่ายนะ
ตาย <chuckles> โอ้ผมละเศร้าเลยอาจารย์
อ่ะ
โอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะตามหัวข้อที่
อา
ครับ
เราวางเอาไว้ว่าตกลงแล้วกฎหมายความปลอดภัยมันเป็นแค่เสือกระดาษหรือเปล่าถามอาจารย์ในมุมของอาจารย์เลยว่า
อา อืม อืม
แบบนี้เราควรเติมเขี้ยวเล็บให้กับเสือเสือตัวเดิมหรือว่าเราควรที่จะเปลี่ยนคนเลี้ยงเสือใหม่ดีคะอาจารย์
เสือกระดาษ เออ <chuckles>
คือคือคืออย่างนี้คือคือกฎหมายมีพร้อมทุกอย่างมีพร้อมนะแต่ว่าเราหย่อนยานเองนะหย่อน
ครับ
ค่ะ
ยานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือเจ้ากระทรวงจะต้องไปทุบพวกอธิบดีทั้งหลายขณะเดียวกันตอนนี้กำลังหาเสียงเลือกตั้งอย่างว่าทุกพรรคการเมืองออกมาเล่นเรื่องนี้เลยนะในเรื่องอุบัติภัยภัยร้ายแรงเรื่อง
หย่อนยาน อืม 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 ถูกต้อง
safety ความปลอดภัยเนี่ย
อืม
นะครับออกมาบอกเลยเนี่ยคือไม่เอาแค่ master plan นะเอา action plan เนี่ยนะว่าจะทำอะไร
Action Plan เลย
อืม
อะไรอย่างไร
ทำยังไง
นะนะ
อืม
นะบอกเอาให้ชัดเจนเลยว่าจะเล่นเรื่องอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องหาเสียงเยอะนะครับเอาออกมาให้ชัดเนี่ยแล้วเดี๋ยวประชาชนเขาจะเชียร์เองนะครับ
อืม อืม ฝากไปยังทุกพรรคการเมืองเลยนะครับ นะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าถ้าหาเสียงแล้วทำให้ได้ด้วย
ทำให้ได้ด้วยนะพูดแล้วทำนะ
ค่ะ
ตัวละทำ
พูดแล้วทำ
<laughs> อาจารย์
<chuckles> จำไว้ด้วย
นะนะ
อาจารย์หาเสียงให้พรรคไหนหรือเปล่า
<chuckles>
เปล่าเปล่าพูดแล้วทำนะแต่ต้อง
เออเออ
อ๋อ
ทำให้ให้ให้ดีนะ
แซว
เออ
แต่ถ้าพูดแล้วไม่ทำนะจบเหนะ
แซว
ครับผม
ค่ะอาจารย์กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการ
อ่าอ้าวอ้าว ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สนธิครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
แซวอาจารย์แซวอาจารย์ดรสนธิคชวัฒน์นะคะ
เออ ครับ